เรื่องแตกหัก เรื่องแตกหักมันคือเรื่องนี้
ค่ะ
เมื่อวานนอกเหนือจากเรื่องญัตติแก้จำนวนคณะกรรมาธิการยังมีอีก2ญัตติที่น่าสนใจ
ค่ะ
คือเรื่องด่วน ที่ 7ตั้งกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุด
ค่ะ อัยการสูงสุด
และ เรื่องด่วนที่8 ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของ
ค่ะ ของผู้คนที่รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุด
โอเค พอเข้าสู่เรื่องด่วนที่7โอ้โหสนุกสนานก็มีการอภิปรายนำร่อง
ค่ะ
มันสำคัญนะ มันสำคัญนะสำคัญอย่างไรเอาว่ากันไป
ค่ะ ก็ต้องอธิบาย
ที่เรื่องของเรื่องนะสวพันธุ์ใหม่ กับสวสีขาวกลุ่มอาจารย์นันทนากลุ่มของหมอเปลว
ค่ะ
เขาเสนอให้ โยนชื่อ ว่าที่อัยการสูงสุด กลับไปที่คณะกรรมการข้าราชการอัยการก็คือกอ.
ส่งกลับไปก่อน
โยนกลับไปที่กอ.
ค่ะ
ให้กอ.ไปพิจารณาและก็เสนอกลับมาใหม่
กลับมาใหม่
ไอ้ชื่อเดิมที่ค้างอยู่ในสารบบมันค้างมาจากสวชุดเก่าเมื่อเปลี่ยนมาเป็นสวชุดใหม่อยากคืนชื่อไปที่คณะกรรมการกอ.ของอัยการ
ไปทำมาใหม่ ไปเสนอมาใหม่
แล้วเสนอกลับมาใหม่คุณจะเสนอคนเดิมคือเรื่องของคุณ
ได้ แต่ว่าให้เสนอมาใหม่ละกัน
ไม่มีปัญหา
เพราะถือว่ามันเปลี่ยนสวกันแล้วไง สวคนละชุดไง
ปรากฏว่าสวสีน้ำเงินเขาบล็อกโหวตเขายืนยัน ไอ้ที่เสนอมาแล้วก็ค้างอยู่ให้พิจารณาต่อให้พิจารณาต่อไม่ต้องส่งกลับ
จะเดินตามนี้ ค่ะ
อ่ะสวสีขาวสวพันธุ์ใหม่ก็กัดฟันไม่เป็นไร ต่อก็ต่อมันก็มาถึง ขั้นตอนของการที่จะเสนอรายชื่อผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นคณะกรรมาธิการตรวจสอบประวัติความประพฤติจริยธรรมของผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นอัยการสูงสุด
คุณสมบัติต่างๆ
ขณะที่เขาก็อภิปรายกันไป จะอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ด้วยความเคารพครับอยู่ๆมีสวคนหนึ่ง
ค่ะ
นิรัตน์อยู่ภักดี
ค่ะ
นิรัตน์อยู่ภักดี อยู่ๆก็ลุกโพลดขึ้นมาแล้วก็ควักโผ
มีโผรายชื่อมาเรียบร้อยพูดง่าย
อยู่ๆก็ลุกโพลดขึ้นมาแล้วก็ควักโผจากกระเป๋า
ค่ะ
แล้วก็กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการรวม15รายชื่อเขาคุมไว้ที่
ใช่ก็มีมาครบ
15รวม 15 รายชื่อดังต่อไปนี้โอ้โหมันก็อื้ออึงกันทั้งที่ประชุมสว
เท่านั้นแหละ
งงกันเป็นแถวทั้งพันใหม่ทั้งพันสีขาว เหวอกันเป็นแถว
ก็ต้องเหวอสิอยู่ๆมานะคะ กลางวงเลยและเสนอมีรายชื่อมาครบเลย15รายชื่อ
เช็คไปเช็คมา รากของนิรัตน์อยู่ถาวรมาจากจังหวัดชัยภูมิ
อยู่พักดีอยู่พักดี
อ๋อโทษอยู่ภักดี
ใช่ค่ะ
รากของนิรัตน์อยู่ภักดีมาจากชัยภูมิ
ชัยภูมิ คนชัยภูมิ
ดังนั้นอยู่ในความคาดหมายได้อยู่ในกลุ
ว่าจะกลุ่มไหน่
มความคิดไหน
ค่ะเดาไม่ยาก
คุณนิรัตน์อยู่ภักดีทำหน้าตายทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ลุกพรวดขึ้นมาท่านประธานที่เคารพต่อไปนี้ ผม
ขอเสนอ
ขอเสนอ 15รายชื่อกรรมาธิการตรวจสอบประวัติความประพฤติจริยธรรม
รายชื่อกรรมาธิการ อัยการสูงสุด
อัยการสูงสุด หนึ่ง กระบวนรอดคล้ายสอง ในบัดดล
ก็มีโผล่มาแล้วอะ
หมอเปรมศักดิ์เพียยุระก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาเลยยกมือผมขอประท้วงผมขอคัดค้านโอ้โห
โอ้ทนไม่ไหว แล้วก็จัดไปหนึ่งชุด
เลือดสาด
จัดไปหนึ่งชุดเลยเพราะทนไม่ไหวเหมือนกันหมอเปรมศักดิ์
ไปดูกัน
เชิญค่ะ
กับผมนายนิรัตน์ อยู่ภักดีสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดชัยภูมิ ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดจำนวน15ท่านดังนี้
ท่านประธานครับ ขอประท้วงครับ ท่านประธานครับ ผมนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระครับ วุฒิสมาชิกกลุ่มสาธารณสุข ขอประท้วงครับคือขั้นตอน ของการเสนอชื่อ ผมคิดว่าการเตรียมการ ที่จะเสนอเป็นชุดทั้ง15คนเนี่ย มันดูพิกลไปหน่อยครับ มันไม่มีเหตุผลเพียงพอ และมันอายเด็กเขาครับ แล้วผมเห็นว่าอำนาจของการพิจารณา องค์กรอิสระเนี่ย เป็นอำนาจที่ถือว่าเป็น เอกสิทธิ์ที่สูงกว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทุกคนก็ฝากความหวังไว้กับสมาชิกวุฒิสภา ผมจึงเห็นว่าถ้าให้ท่านใดท่านหนึ่ง เสนอชื่อ15คนไปเลยเนี่ยผมว่า อับอายขายหน้าแน่ แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ส่อให้เห็นถึงว่าเรายังเป็นพวก กลุ่มก้อนหรือสีเดิมๆอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเมื่อท่านประธานขึ้นมา บอกว่าจะสลายเสื้อสลายสีก็ทำให้เป็นขวัญตาหน่อยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ปรากฏว่านิรัตน์อยู่ภักดีไม่สน no สน no care
ไม่สนเพราะมีโผล่มาแล้ว
ไม่ต่อล้อต่อเถียงด้วย ไม่ประทะทางความคิดด้วย
ไม่ตอบโต้กลับอ่ะ
นิรัตน์อยู่ภักดี จากชัยภูมิลุกขึ้นมาควักโผอ่านต่อ
แต่กี้ค้างอยู่ไงยังอ่านไม่จบ
อ่านต่อ อีกคนหนึ่งที่ทนไม่ไหวนะสวที่ชื่อรัชนีกรทองทิพย์
ค่ะ
คนนี้น่าสนใจ อภิปราย ระบายความรู้สึกความอัดอั้นออกมาได้น่าสนใจมาก
ค่ะไปดูแล้วกันเชิญค่ะ
เชิญ
การประชุมวันนี้ทั้งวันที่เกิดขึ้น ดิฉันขอนำเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า ดิฉันผิดหวัง ดิฉันเศร้าใจ ดิฉันเสียใจ ดิฉันไม่คาดคิดว่า จะมาเจอภาพแบบนี้ จะมาเจอบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศที่มีการเสนอชื่อเป็นแพ็ค15 ท่าน เป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วเราต้องมาโหวตกันหรือคะท่าน วาระนี้เป็นวาระที่สำคัญที่สุดของการเป็นสมาชิกวุฒิสภา คือวาระการแต่งตั้งหรือตรวจสอบองค์กรอิสระ นี่เป็นหัวใจของเรา ทำไมเราไม่คุยกันทำไมเราต้องมาลงมติ ทำไมเราต้องมาเลือกแพ็ค ที่แพ็คกันมา ขอให้ช่วยกลับทบทวนในจิตในใจสักนิดเถิดว่า ท่านปิดไลน์เลยค่ะเมื่อกี้มีคนเดินบอกว่าอ่านไลน์ด้วยอ่านไลน์ด้วย พอเถอะค่ะท่าน ดิฉันอับอายขายหน้าประชาชนทั้งชาติทั้งประเทศผลออกไปวันนี้เขาก็รู้ว่าเราทำอะไรกันอยู่ ดิฉันมีลูก ดิฉันอายลูก ท่านอายไม่อายไม่ทราบแต่ดิฉันอาย ขอเถอะค่ะท่าน วันนี้เสนอชื่อกันมาแล้วท่านจะมาตั้งให้ลงมติอีก ในวาระสำคัญยิ่ง ดิฉันไม่ทราบว่าท่านจะรู้สึกอย่างไรกันบ้างไหม แต่อย่าให้วันนี้มันเป็นประวัติศาสตร์อันอัปยศในชีวิตของเรา
นี่วันแรกนะ
อ่านไลน์ด้วยอ่านไลน์ด้วย ขอเถอะ ปิดไลน์เถอะอย่าอ่านไลน์กันเลย เขาสั่งการเขาส่งสัญญาณเขารีโมทผ่านไลน์กลุ่ม
ผ่านไลน์ ก็ลองมาเตือนกันไงอ่านไลน์ว่าสั่งการอะไรไงเดี๋ยวจะ action ไม่ตรงไง ก็เลยทนกันไม่ไหว
ผู้ก็พูดนะ คุณรัชนีกรก็สะท้อนว่า ในการประชุมวันแรก ของสวหมายถึงวันแรกของการทำงานจริง
ค่ะ
ๆได้เห็นภาพการหักข้อตกลง ได้เห็นภาพการบล็อกโหวตเรื่องจำนวนกรรมาธิการ
ค่ะ
และสุดท้ายกำลังได้เห็นภาพการบล็อกโหวตเพื่อที่จะกำหนดตัวบุคคลที่จะเข้าไปทำหน้าที่กรรมาธิการตรวจสอบ
เสนอชื่อ ทำการ
ประวัติความประพฤติจริยธรรมของอัยการสูงสุดของประธานศาลปกครองสูงสุดและขององค์กรอิสระอื่นๆอีกมากมาย
อื่นต่อไป
โอ้ ทีนี้คำถามก็คือแล้วบล็อกโหวตบล็อกให้กลุ่มไหนใครบล็อกตั้งไว้เป็นประเด็นนะ
เดี๋ยวถ้าเห็นชื่อก็รู้
จากคุณรัชนีกรทองทิพย์ไปกันที่อาจารย์นันทนานันทวโรภาสสวพันธุ์ใหม่
ค่ะ อาจารย์ก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
ระเบิดเถิดเทิงอย่างไร
ไปดูไปชมพร้อมๆกันค่ะ
เราควรที่จะมีการแสดงวิสัยทัศน์ ของผู้ที่จะมาทำหน้าที่กรรมาธิการ ซึ่งกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากดิฉันได้อภิปรายไปแล้วนะคะว่ามันคือกล่องดวงใจ ของประเทศเลย องค์กรอิสระเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางไหนก็ได้ ถ้าเผื่อเราได้บุคลากรที่ไร้ประสิทธิภาพ ไม่มีจิตวิญญาณประชาธิปไตยไม่ยึดโยงกับประชาชน หรือเป็นคนของ กลุ่มก้อนทางการเมืองใด ๆ ก็ตาม มันจะส่งผลเสียต่อประชาชนเป็นอย่างยิ่ง เราก็คงอยากจะเห็นการทำหน้าที่ของสว ในด้านต่างๆ แบบซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส ไม่รวบรัดตัดตอนไม่เร่งร้อนรวกลวก แล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อพวกพ้อง ตรงนี้ดิฉันอยากจะให้ ท่านประธาน ได้มองเห็น กลุ่มสวอิสระที่มากัน เล็กๆน้อยๆ อาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่เราอยากจะทำงานให้กับประชาชน แล้วก็ตั้งใจจริงที่จะมาทำงาน ถ้าเผื่อเราจะใช้เสียงข้างมากลากไป สุดท้ายแล้วเนี่ย ภาพลักษณ์อันนี้ประชาชนก็จะไม่ยอมรับ
ก็โหวตวิจารณ์ในทิศทางเดียวกันนั่นแหละ
หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นนะสวพันธุ์ใหม่กับสวสีขาวเขาก็ walk out
ค่ะประท้วง
แต่ในที่สุดก็ย้อนกลับเข้าห้องประชุม
ค่ะ
และเขาก็ลากไปสู่การโหวตจนได้
ค่ะ
ลากไปสู่การโหวตจนได้ จังหวะก่อนที่จะมีการโหวตนั้นสีขาวกับพันธุ์ใหม่เขาก็เสนอคนของเขา เขาก็เสนอตัวของเขา เข้าไป
อยู่ในกรรมาธิการ
เป็นกรรมาธิการด้วยนี่แหละ
ใช่ค่ะ
เมื่อเกินจำนวน15คนมันก็ต้องโหวต
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องโหวตคือกรรมาธิการเขาล็อกไว้ 15นิรัตน์อยู่ภักดีควักโผของสวสีน้ำเงินเสนอชื่อทั้ง15รายชื่อดังนั้นที่เกิน15รายชื่อมันก็จะเป็นโค้ดกลุ่มอื่นๆอีกมากมายที่เสนอตัวกันขึ้นมาประมาณนั้นแล้วก็นำไปโหวตไปดูผลการโหวตกันสักนิดสิครับ
ถูก 15 รายชื่อ ผลโหวตมันก็บอกอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ
ผมไม่แปลงนะเอกสารบนจอเป็นเอกสารดิบๆที่หยิบฉวยมาจากวุฒิสภาเป็นใบโหวต เป็นใบโหวตมีผู้ เสนอตัวและถูกเสนอชื่อรวมทั้งสิ้น33คนด้วยกัน33คนด้วยกัน
ค่ะ
คนที่1ถึงคนที่15ก็คือคนที่อยู่ในโผ
ค่ะ
คนที่คุณนิรัตน์อยู่ภักดีลุกขึ้นมาควักโผแล้วก็อ่านแล้วก็เสนอ
อืม
15รายชื่อแรก ชื่อแรกกมลรอดคล้ายชื่อที่2พลตำรวจตรี ชัตวัฒน์แสงเพชรชื่อที่3นิเวศพันธ์เจริญวรกุล ชื่อที่4พลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายชื่อที่5นายประพลตั้งศรีเกียรติกุลแต่ละชื่อที่ขานออกมาที่เสนอกันขึ้นมานั้นทุกคนก็รู้ว่าเป็นคนของใคร
ใช่ ก็ล็อกไว้อะล็อกไว้อะมีโผมามีโผมามีโผมา
อยู่กลุ่มไหน มันก็ชัดเจน 1 ถึง15 เสนอชื่อโดยนิรัตน์อยู่ภักดี
อืม ค่ะ
และเขาก็บล็อกโหวต
แล้วก็ได้คะแนนกัน100อัพ
ดังนั้น ทั้ง15คนแรกเนี่ย ทั้ง15คนแรกที่เสนอชื่อคะแนนจึงเกินร้อยทะลุไปที่130กว่า140กว่า
ค่ะ
มันก็คือจำนวนของสวสีน้ำเงินเขานั่นแหละก็เขาก็ผูกขาดวุฒิสภาไปโดยปริยาย
144ก็มี ค่ะ จะโหวตยังไงก็ได้อยู่แล้วถ้ามีเสียง่
แต มีคิวหลุดลำดับที่12พลตำรวจตรีสุนทรขวัญเพชร
ทำไมคะแนนมันน้อยอ่ะ
สังเกตไหมครับคนอื่นในกลุ่ม15เขาได้กัน130กว่า140กว่า ได้เป็นกรรมาธิการ มีคนเดียวลำดับที่12สุนทรขวัญเพชรได้36หลุด มันเกิดอะไรขึ้นคนที่ แทรกตัวเข้ามาได้กลับกลายเป็นคนลำดับที่
ใช่ค่ะ
32ลำดับที่32ไปดูลำดับที่ 32สุนทรชาวกิจค้า
สุนทรชาวกิจค้าค่ะ ได้มา109คะแนน
ได้109คะแนน
ถ้านับเรียงคะแนนแล้วก็ถือว่าติดเป็นคนที่15
เป็นคนที่15 น่าตั้งข้อสังเกตนะครับว่าพลตำรวจตรีสุนทรขวัญเพชร36แต้มหลุดได้อย่างไรบล็อกโหวตกันมาแทบตาย
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้บล็อกโหวตเที่ยวนี้มันมีรูรั่วชื่อสุนทรเหมือนกันผมเข้าใจว่าสวสีน้ำเงินจำนวนหนึ่ง ติ๊กผิดสุนทร
งง
แทนที่จะติ๊กสุนทรขวัญเพชรไปติ๊กสุนทรชาวกิจค้า
แล้วสุนทรชาวกิจค้าได้คะแนนมาถึง 109สงสัยจะติ๊กผิดจริงพี่ดนัยเพราะชื่อเหมือนกันแล้วตอนส่งสัญญาณไม่ได้บอกนามสกุลน่ะบอกชื่อไงว่าติ๊กใครติ๊กใครบ้าง
109 เอานะโอเคจบ จบ
ค่ะ
เมื่อวาน ในสวมีเรื่องมากกว่านั้น นอกเหนือจากเรื่องบล็อกโหวตนอกเหนือจากเรื่องสวสีน้ำเงินเขารุกฆาตเขา ตบเกียร์ห้าเขาไม่รอเขาไม่เสียเวลาเขาแสดงให้เห็นเลยเขาจะเอา
ก็มาตามนี้แหละ
เขากินรวบ และเขาก็ไปรีโมทการตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบประวัติความประพฤติจริยธรรมผู้ที่จะเข้ามาเป็นองค์กรอิสระถ้าเขารีโมทกรรมาธิการได้เขาก็รีโมทเกมตั้ง
จบอะ องค์กรอิสระ
เกมตรวจสอบองค์กรอิสระได้
ก็จบละ
ถ้าใครสามารถ ยึดโยงองค์กรอิสระได้คนนั้นก็มีอำนาจแฝง
งั้นก็จบละ
ที่ค่อนข้างจะเสมอกับอีกหลายๆอำนาจที่เราไม่ค่อยมองเห็น
ค่ะจบแล้วค่ะชัดเจนแล้วค่ะ